หัวใจ เศร้าหมอง สี่ห้องนั้นนา เขาเปรียบเหมือนบ้า เปิดใหม่ ที่ไม่มีขาประจำต้อยต่ำเกินไป สี่ห้อง น้อง เป็นคนรักที่เท่าไร บอกหน่อยได้ไหม ทำไมไม่ตอบเสียที ที่หนึ่งที่สอง น้องคงไม่ใช่ ละสิ พี่จ๋าช่วยตอบหน่อยสิ ว่าตัวน้องนี้ รักที่เท่า ไร น้อง เป็นคนรักที่เท่าไร พี่จึงเปลี่ยนใจ คอยหา รักใหม่ เสมอ หรือว่าตัวน้อง เปรียบเหมือนผู้หญิงบำเรอ ที่คอย เสนอ สนองความต้องการ น้อง ไม่รู้คนที่เท่าไร สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะมาร้องเพลงกล่อมแมวให้ เพื่อนๆได้รับฟังและรับชมกันนะจ๊ะ ส้มทำคลิปที่แล้ว คลิปเกี่ยวกับที่มีคนทักส้มว่าเป็นคนสำเนียงส้มคล้ายๆ คนสระบุรี เลี้ยวขวาจ้ะส้มก็เลยร้องเพลงตอนต้นคลิป ร้องนิดนึง FC บอกว่าเสียดายมากเลยจ้ะ อยากให้ส้มร้องอีกชอบมาก วันนี้ส้มก็เลยจะมา ร้องเพลง บาร์หัวใจนะจ๊ะหรือ เพลง อะไรก็ได้จ้ะที่นึกขึ้นมาได้ก็ ร้องนิดๆหน่อยๆจ้ะร้องมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์นะจ๊ะเพื่อนๆ ก็เลย คิดได้มาโอ้ร้องเพลงกล่อมแมวดูซิว่ามันจะหลับดีไหม <laughs> มาแต่ก่อนจะไปฟังก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะจ๊ะสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าเข้ามาแล้วชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปได้นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า เข้ามาฟังกันเลยจ้าเพื่อนๆ หัวใจ เศร้าหมอง สี่ห้องนั้นนา เขาเปรียบเหมือนบ้า เปิดใหม่ ที่ไม่มีขา ประจำ ต้อยต่ำเกินไป สี่ห้องหัวใจ ที่ไร้ ราคา หัวใจเหมือนบาน้ำตาเหมือนเบียร์ ฉันดื่มจนเพลียเบียร์เหมือนน้ำตา ลงเพียงความใคร่ชั่วคืน สะอื้นผวา คุณไม่กลับมา ที่บาหัวใจ หัวใจฉันคล้ายดังกับบา จำนายสุรา อาหารและเบียร์ ร้อยชายมานั่งดื่มกิน ฉันสิ้นฉันเสียว หัวใจละเหี่ยว ดื่มเบียร์ทุกวัน ฉันเมาหัวสุนรักคุณกว่าใคร ถึงชั่วอย่างไรใจรักผูกพัน ถึงคุณจะไม่อยากเจอ partner อย่างฉัน ทุกคืนที่ผ่านมานั้นสุขใจ หัวใจ เศร้าหมอง สี่ห้องนั้นนา เขาเปรียบเหมือนบ้า เปิดใหม่ หัวใจคล้ายดังกับบา จำนายสุรา อาหารและเบียร์ ร้อยชายมานั่งดื่มกิน ฉันสิ้นฉันเสียว อุ๊ยขอโทษจ้า ไม่ใช่ไม่ได้เสียวจ้ะขอโทษจ้ะร้องผิด ฉันสิ้นฉันเสียวอ้าวยังเสียวอีกแล้วขอโทษจ้ะ <laughs> ฉันสิ้นฉันเสีย หัวใจละเหียดื่มเบียร์ทุกวัน ฉันเมาหัวสุนรักคุณกว่าใคร ถึงชั่วอย่างไร ใจรักผูกพัน ถึงคุณจะไม่อยากเจอ partner อย่างฉัน ทุกคืนที่ผ่านมานั้นสุขใจ หัวใจ เศร้าหมอง สี่ห้องนั้นนา เขาเปรียบเหมือนบ้า เปิดใหม่ ที่ไม่มีขา ประจำ ต้อยต่ำเกินไป สี่ห้องหัวใจ ที่ไร้ ราคา หัวใจเหมือนบาน้ำตาเหมือนเบียร์ ฉันดื่มจนเพลียเบียร์เหมือนน้ำตา หลงเพียงความใคร่ ชั่วคืน สะอื้นผวา คุณไม่กลับมาที่บาร์หัวใจ ขอบคุณสำหรับ FC ที่ขอมานะจ๊ะ ก็ร้องได้ขนาดนี้ละจ้ะเสียงจะแหบจะแห้งไปสักหน่อย ก็ <coughs> ขออภัยด้วยนะจ๊ะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า love love สวัสดีจ้า บ๊ายบาย